ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่อำเภอปายนะคะ วันนี้นะคะ รายการ Youth Guide Journey นะคะจะพาทุกคนนะคะมาเที่ยวในปายนะคะ โดยสถานที่ท่องแรกที่แรกเนี่ยจะเป็น Coffee in Love นะคะ โดยที่วันนี้เนี่ยเราจะไปกันสามสถานที่ด้วยกันนะคะใช่ไหมคะ ที่ไหนบ้างคะน้องอาย
ค่ะแล้วก็จะไปที่ที่แรกนะคะก็เป็นไปเลิฟนะคะ แล้วก็ที่ที่สองนะคะสะพานประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็ที่สุดท้ายนะคะก็คือถนนคนเดินค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราทั้งเจ็ดคนนะคะจะพาทุกคนนะคะเข้าสู่อำเภอปายโดยที่สามสถานที่ที่เราจะไปนะคะ ไม่จ้าค่ะ
เออเมยค่ะ
โบค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราทั้งสามคนนะคะจะพาทุกคนสู่ Coffee in Love ค่ะ
ค่ะส่วนส่วนสถานที่ที่สองนะคะ อายนะคะ แล้วก็นุค่ะ ก็จะไปที่สะพานประวัติศาสตร์ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ
ค่ะแล้วก็ที่ที่สามนะคะก็คือที่สุดท้ายนะคะ ก็จะไปที่ถนนคนเดินปายนะคะ ก็มีหลีจางกับอีจูนะคะ จะพาไปค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราทั้งสามคนนะคะจะพาทุกคนนะคะไปข้างในกันนะคะ ปาย in Love ค่ะ เข้ามากันเลยค่ะมาเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ใน Coffee in Love กันแล้วนะคะ แล้วก็จุดที่เราอยู่ตรงนี้ค่ะ ข้างหลังนี่อะไรคะป้าไหมคะ
อันนี้เป็นหลักกิโลของอำเภอปายนะคะ
ก็หลักกิโลนี่ค่ะเป็นหลักกิโลที่ใหญ่นะคะ ของอำเภอปายเลยทีเดียวนะคะ ไม่เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันจริง ๆ ที่นี่ไม่เพียงแต่อะไรอร่อยคะ
กาแฟค่ะ
ใช่แล้วค่ะไม่เพียงแต่กาแฟอร่อย อะไรสวยอีกคะป้าเหมยคะ
วิวค่ะ
ใช่วิวสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะไปข้างในกันนะคะ
นี่นะคะเป็นจุดที่เราพูดถึงนะคะ ก็สำหรับฮันนีมูนกันค่ะ
ไม่เพียงแต่ฮันนีมูนนั่นเป็นครอบครัวเพื่อนพี่น้องปู่ย่าตายายที่เราพามาได้หมดเลยนะคะ อยู่ที่นี่สวยมากจริงๆนะคะ ตั้งอยู่บนสันเขาเนี่ยเวลาเรากินกาแฟไปนะคะ ก็สามารถมองข้างหลังได้เลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้มาลองกันดูนะคะ
นี่นะคะก็คือร้านกาแฟนะคะที่พูดกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำของร้านกาแฟนะคะ เชิญด้านนี้ค่ะ
ด้านในเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่เคาน์เตอร์นะคะ ที่เขาทำกาแฟกันแล้วนะคะ เข้ามาดูกันค่ะว่าเขาทำกาแฟกันนะคะหอมมากๆเลยนะคะ กาแฟตรงนี้นะคะ ไม่เพียงมีแค่กาแฟเท่านั้นนะคะน้องมิ้นมีอะไรอีกคะ
มีเค้กอีกนะคะ มีหลายหน้าเลยนะคะ
เราเข้ามาดูกันค่ะว่าเนคเค้กน่ากินมากเลยนะคะ สดๆเลยนะคะ หอมมาไม่เพียงมีแค่เค้กเท่านั้นนะคะ ก็รับรองว่ามาที่นี่นะคะ ยังมีของฝากที่เราเลือกกลับไปนะสังเกตจากเสื้อนะคะ สวยมากๆเลยนะคะดูบรรยากาศด้านหลังกันดีกว่าค่ะบรรยากาศด้านหลังกันนะคะ มองเห็นวิวที่เราได้พูดกันเมื่อกี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นสันเขาที่มองเห็นทุ่งนาทุ่งหญ้าต้นไม้ที่สวยมากเลยค่ะ ดูแขกสิคะแขกเขาก็มานั่งชิวๆกันที่นี่นะคะทุกคนก็มาที่นี่ก็หวังที่จะได้ มีความสุขนะคะ แล้วก็ถ้าทุกคนที่อยากมาที่นี่นะคะ ก็ มาได้นะคะที่ Coffee in Love นะคะ ก็รับรองว่าจะมีความสุขมีของฝากที่ ทำให้คนที่ได้รับของฝากเนี่ยตื้นตันใจแล้วก็มีกาแฟอร่อยเค้กอร่อยได้กินกันด้วยนะคะ ก็อยากเชิญทุกคนมา Coffee in Love กันเยอะๆนะคะ เราทั้งสามคนนะคะ ทั้งน้องเปิงเหมยนะคะเหมยจ๋าแล้วก็น้องโบนะคะ พวกเรานะคะ ขอจบ Coffee in Love เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวสถานที่ต่อไปเราจะไปกันที่
ที่สะพานประวัติศาสตร์ค่ะ
สะพานประวัติศาสตร์ค่ะ เย้
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาพบอายกับนุนะคะค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่เอ่อสะพานประวัติศาสตร์แล้วนะคะค่ะ
ตรงนี้นะครับสะพานประวัติศาสตร์นะครับ ก็มีประวัติศาสตร์ความเป็นมานะครับ ก็คือสะพานนี้นะครับเมื่อก่อนนะครับ ในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ก็
ค่ะ
ได้ใช้เป็นการลำเลียงนะครับ อาวุธนะครับ ซึ่งที่จะนำไปใช้นะครับในสงครามโลกครั้งที่สองของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมารบกับพม่านั่นเองนะครับ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวเชิญทางด้านนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะ
ค่ะ ค่ะด้านนี้นะคะก็จะเป็นสะพานประวัติศาสตร์นะคะ ก็จะเป็นเหล็กนะคะ ด้านนู้นนะคะ ก็จะมีรถสามล้อให้เรานั่งด้วยนะคะ
ใช่ครับใช่
ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่ที่รถสามล้อของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนั่งรถสามล้อนะคะ ไปที่ถนนคนเดินกันค่ะ
ครับเร็วไป
ไปเลยค่ะคุณนุ๊กค่ะไปเลยค่ะขับไปเลยค่ะ
ไปแล้วนะครับ ไปไปบ๊ายบาย